ก็ ต่อไปที่ต้องพูดถึงก็คือเราจะเริ่มขยาย การลดไฟป่านะไปยังป่าข้างเคียงแล้วก็เป็นป่าอมก๋อยซึ่งมีแม่น้ำปิงคั่นกับเราแล้วก็ลงไปทางใต้คือป่าแม่ตื่นนะครับ ก็ตอนนี้เราเริ่มจะจัดตั้งกองเรือที่ชื่อว่าแก่งปิงอารักษ์นะครับ แล้วก็ด้วยเงินสนับสนุนของภาคประชาชนภาคประชาสังคมต่างๆเนี่ย ปีนี้ก็อาจจะทำได้ประมาณ สี่ถึงห้า ลำแล้วกันนะครับ ก็จากที่ไม่เคยลาดตระเวนทางน้ำเลยนะก็จะเริ่มมีกองเรือที่พาเจ้าหน้าที่ไปลาดตระเวนดูซิว่า มีใครทำไม่ดีไม่ร้ายในป่าไหม เพราะปีที่แล้วเราจับได้แล้วว่าเออมีการล่าสัตว์ แต่ว่าใช้ไฟเนี่ยต้อนสัตว์ลงมาหาปืน ก็เป็นการล่าสัตว์ที่ค่อนข้างเอาเปรียบสัตว์พอสมควรนอกจากนี้ยังเอาเปรียบเพื่อนมนุษย์ด้วยกันคือสร้างไฟแล้วก็ ต่อให้ยิงสัตว์เสร็จก็ไม่ไม่ไม่ได้คิดไปดับไฟเพราะนั้นไฟเนี่ยไหม้ห้าหมื่นหกหมื่นแสนไร่ในในอุทยานแห่งนี้ทุกปีเลย ปีหน้าเราคงจะเริ่มทำจริงจังว่าทำไงไม่ให้มันเกิดนี้ขึ้นในทั้งแม่ปิงเองทั้งอมก๋อยแล้วก็ทั้งแม่ตื่นนะครับ แล้วก็ไฟที่อยู่ติดน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสงสัยมานานแล้วว่าทำไมมันต้องเกิดติดน้ำด้วย ถ้าเราคิดว่าเราแก้ปัญหานี้ได้แล้วค้นพบต้นตอจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาเฉพาะที่นี่หรอก มันมีปัญหาที่มีน้ำเยอะๆทั่วเลยก็คือตามเขื่อนต่างๆนะตามแม่น้ำ ยกตัวอย่างเช่นแม่น้ำปาย ก็มีพื้นที่ลักษณะคล้ายคลึงกันแล้วก็มีแม่น้ำไหลผ่านแล้วก็มีไฟเกิดขึ้นลักษณะคล้ายๆกัน แล้วก็ที่เขื่อนศรีนครินทร์ก็คล้ายกัน ในลักษณะที่เรียกว่าดูเหมือนจะมีการล่าสัตว์แล้วใช้ไฟต้อนสัตว์ลงมาเนี่ย ซึ่งอันเนี้ยถ้าสามารถ ลดไปได้เนี่ยผมคิดว่าจะเป็นต้นตอของไฟที่ใหญ่อันหนึ่งของประเทศเลย ก็ขอเราเรียนรู้กับตรงนี้นิดนึงว่าแก้เป็นไงแล้วกันแต่ว่าผมคิดว่านอกจากลาดตระเวนมากขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้ตามมาคือเรื่องของการดูแลต่างๆเนี่ยจะได้เรียบร้อยมากขึ้นในในแง่ของการปกครองอะไรต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็ชาวบ้านที่เป็นชาวประมงต่างๆเนี่ย ต่อไปก็น่าจะหาอาชีพหรือว่าส่งเสริมชีวิตเขาให้มีรายได้มากขึ้นนะแทนที่จะต้องเป็นชาวประมง ซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยได้ปลาเท่าไหร่หรอกอาจจะค่อยๆพัฒนาอาชีพขึ้นมานะครับ ปีแรกเนี่ยจากเด็กที่ไม่เคยรู้จักเมืองไทยเท่าไหร่นะรู้แต่ในโลกเทคโนโลยีเนี่ยก็ได้รู้จักว่านี่คือประเทศไทยนี่คือคนไทยนะนิสัยเป็นอย่างนี้การทำงานเป็นอย่างนี้ คนที่อยู่ในป่าก็มีชีวิตอย่างไรความยากลำบากเขาต่างๆเป็นยังไงผมว่าเข้าใจพระองค์ท่านรัชกาลที่เก้ามากขึ้นเยอะเลย แต่ว่าเราเข้าใจจากเนื้องานนะแล้วก็เหตุผลต่างๆที่ท่านพยายามพัฒนา ทั้งน้ำทั้งอะไรต่างๆเพื่อยกคุณภาพชีวิตเนี่ยอันนี้ถือว่าเข้าใจแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจมาตลอดก็คือมันจะทำได้แล้วจากเด็กคนหนึ่งซึ่ง ไม่ค่อยมีบารมีอะไรมากมายเนี่ย พอผ่านมาสามปีอ่ะกลับกลายว่าเอองานมันเดินได้ฮะมันเริ่มมีผลงานออกมาจะเห็นว่าไฟเราลดจาก สองแสนหกหมื่น ไร่นะ ซึ่งเยอะนะ สองแสนหกหมื่น ไร่เนี่ยหนึ่งในสามของอุทยานเนี้ย ลงมาเหลือศูนย์ละซึ่งมันเริ่มพิสูจน์แล้วว่าถ้าเราเปลี่ยนใจคนเขาได้หรือเข้าไปเข้าถึงใจเขาได้หลายอย่างมันก็เดินได้นะอย่าคิดว่าประชาชนทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เริ่มเป็นกำลังใจที่ดีละสำหรับเรานะครับ ที่อยากฝากก็คือว่าอยากให้อยากให้มี ภาคประชาสังคมคิดอย่างนี้มากขึ้นนะในป่าอื่นในเรื่องปัญหาอื่นของประเทศ แล้วผมว่าเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่พระองค์หวังว่าเราจะทำต่อไปก็คือว่า แทนที่จะต้องรอใครสักคนเริ่มต้นแล้วเราไปตามนะก็อย่ากันนั้นเลยคือลุกขึ้นมาแล้วก็ทำเถอะแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีนะผมคิดว่าทุกคนทำได้และจะช่วยแก้ปัญหาประเทศนี้ไปในมุมต่างๆได้เหมือนกับบ้านก้อแซนด์บ็อกซ์ก็เหมือนกับแค่ตัวอย่างเดียวว่า เออเด็กนักเรียนทำให้ดูแล้วกันว่ามันทำได้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าทำนี้ได้แล้วเนี่ย ราชการอาจจะแก้ไม่ได้ในยี่สิบปีที่ผ่านมานะแต่ว่า ภาคประชาชนทำสามปีเสร็จละ คิดว่าเจอปัญหาแล้วนะแล้วก็แก้ปัญหานั้นได้แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องอื่นๆเนี่ยผมว่าถ้าลุกขึ้นมาทำนะ แล้วถ้าตั้งใจดีตั้งใจจริงนะผมว่าทำสำเร็จนะครับอยากฝากไว้ตรงนี้แล้วกัน